เท่าที่ดูข่าวแล้วรู้สึกว่าก็น่าเห็นอกเห็นใจนะครับคุณยายหลายท่านบางท่านประกาศถึงขั้นยอมติดคุกนะฮะโอ้โหคุณยายอายุตั้ง 80 70 80 ปีแล้วนะครับจะไปติดคุกเนี่ยนะทนายว่ามันก็คงไม่ใช่เหตุนะครับเพราะว่าก็ไม่ได้มาจากเจตนานะครับในลักษณะของเจตนาที่จะทุจริตหรือชั่วร้ายอะไรนะครับ ครับสวัสดีกันอีกคลิปหนึ่งนะครับกับ ผมทนายโอนะครับรู้กฎหมายรู้ได้กับทนายโอวันนี้ก็ มีประเด็นนะฮะที่เกิดขึ้นนะในบ้านในเมืองของเรานะครับ นอกจากปัญหาของเกี่ยวกับภัยเรื่องของสุขภาพนะฮะเรื่องของโควิดแล้วนะครับก็ยังมี ปัญหาที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็ตรงนี้ยัง ไม่ได้วินิจฉัยนะครับว่าส่วนไหนถูกส่วนไหนผิดนะครับแต่ว่าเมื่อมีเพื่อนๆได้สอบถามเข้ามานะครับทนายโอก็ขออนุญาตที่จะวิเคราะห์โดยความเห็นนะ ด้วยความเห็นส่วนตัวนะครับประกอบกับ ความรู้ทางกฎหมายนะครับที่ได้ร่ำเรียนมาแล้วกันนะครับเพื่อที่จะวิเคราะห์ให้เพื่อนๆและท่านผู้เกียรติได้รับฟังนะครับ ตามที่ได้มีบรรดาคุณยายนะครับคุณทวดนะหลายๆท่านนะโดนเรียกเงินคืนจากทางส่วนของภาครัฐนั้นนะครับ ก็สร้างความเครียดความตระหนกอกตกใจนะให้คนแก่คนเฒ่านะครับแล้วก็ลูกๆหลานๆกันโอ้มากมายเลยนะครับตอนนี้นะครับเป็นปัญหาที่ว่าเป็นอีกเรื่องนึงที่เป็นปัญหาใหญ่นะครับที่เกิดขึ้นในบ้านเราเมืองเรานะครับ หลายท่านก็เลยสอบถามปัญหากับทางทนายเข้ามานะครับว่าในกรณีนี้เนี่ยนะครับทางภาครัฐบาลเนี่ยนะครับ ทำถูกต้องหรือไม่หรืออย่างไรนะครับทนายต้องขออนุญาตก่อนนะครับจะไม่ก้าวล่วงในเรื่องของขั้นตอนเพราะตรงนี้เป็นเรื่องของตัวบทกฎหมายนะฮะที่ทางภาครัฐท่านเองก็ต้องปฏิบัติตามตัวบทกฎหมายนะครับแต่ทนายมั่นใจนะครับว่าอย่างไรเสียนะครับทางผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองก็คงจะหาวิธีการแก้ปัญหาในส่วนนี้ได้นะครับหรือแม้แต่ทางสภาทนายความเองท่านก็ไม่นิ่งดูดายนะครับคงเข้ามาช่วยเหลือ ในเรื่องของการ ให้ แง่คิดแง่มุมทางกฎหมายนะครับแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนนะครับโดยเฉพาะ คุณตาคุณยายนะฮะคุณทวดทั้งหลายนะที่เจอปัญหานี้อยู่นะครับ ทนายโอก็อยากจะมาเสนอความคิดเห็นนะครับ ว่าในประเด็นนี้นะครับถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะครับว่าเราต้องหาทางออกร่วมกันนะฮะหาวิธีการช่วยเหลือร่วมกันนะครับเพราะว่าจากที่ดูข่าวดูคลิปนะอย่างที่ได้เอาคลิปมาโชว์ให้กับ ผู้มีเกียรติและเพื่อนๆได้รับฟังรับชมนี้นะครับก็จะเห็นว่าเกิดความเครียดขึ้นมานะครับกับ คุณตาคุณยายนะครับซึ่งก็น่าเห็นอกเห็นใจนะครับแล้วก็น่าสงสารเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในส่วนนี้นี่นะครับทนาย คือโดยหลักทางกฎหมายของบ้านเมืองเรานี่นะครับ การที่จะเอาผิดนะกับ บุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือผู้ใดผู้หนึ่งนั้นนะครับ จะต้องประกอบด้วยองค์ประกอบหลักๆนะครับ ก็คือต้องมีเจตนาซะก่อนนะครับ ถ้าไม่มีเจตนานะครับ ก็ถือว่าเขาไม่ได้มีจิตใจในการที่จะกระทำความผิดนะครับ ก็มีกฎหมายที่เทียบเคียงนะแล้วก็ใกล้เคียงที่สุดก็คือในส่วนของลาภไม่ควรได้นะครับ ตามกฎหมายนะครับ มาตรา 406 นะครับประมวลกฎหมายแพ่งนะครับและพาณิชย์นะบุคคลใดได้มาซึ่งทรัพย์สิ่งใด เพราะการที่บุคคล อีกคนหนึ่งกระทำเพื่อชำระหนี้ก็ดี หรือได้มาด้วยประการอื่นก็ดี โดยปราศจากมูลอันจะอ้าง กฎหมายได้ และเป็นทางให้บุคคลหนึ่งนั้นเสียเปรียบไซนะท่านว่าบุคคลนั้นจำต้องคืนทรัพย์ให้แก่เขา อันหนึ่งการรับสภาพหนี้สินว่าจะมีอยู่หรือหาไม่นั้น ท่านก็ให้ถือว่าเป็นการกระทำเพื่อชำระหนี้ด้วยนะครับ ภาษากฎหมายอาจจะฟังแล้วก็ต้องมาแปลนะฮะเขาเรียกแปลไทยเป็นไทยนะภาษากฎหมายเป็นภาษาโบราณเนาะนะครับ ก็ ซึ่งก็ได้วางนิยามและขอบเขตไว้นะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาดูแหละนะครับว่า มันเป็นได้2อย่างนะครับ เป็นได้2อย่าง ในทางที่1นั้นก็คือ ถ้าหากเจ้าตัวนั้นนะครับรับไว้นะครับ หรือรู้นะครับว่าตนเองไม่มีสิทธิ์ที่จะรับ ตรงนี้เราเรียกว่ารับโดย ทุจริตนะครับ เพราะไม่มีสิทธิ์ที่จะรับนะตามกฎหมาย แต่ก็ไปรับแล้วก็เอามาใช้เนี่ยอย่างนี้นะก็ถือว่ามีความผิดก็ต้องชดใช้คืนนะครับ ต้องรับผิดนะตามกฎหมายนะครับ ทีนี้ ในส่วนของ อีกในแง่มุมหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นแง่มุมที่เราก็ควรที่จะต้องมองนะต้องมองถึงนะครับ ก็คือในส่วนของ การได้รับมาโดยที่ไม่รู้เนี่ยนะครับ เพราะว่าเท่าที่ดูนี่นะครับ คุณ ยายคุณทวดนะทั้งหลายท่านเนี่ยนะครับ ที่โดนเรียกเงินคืนเนี่ยนะครับทนายก็มั่นใจครับว่าท่านก็คงไม่ทราบหรอกครับว่าท่านไม่มีสิทธิ์ที่จะรับนะครับ เพราะไม่มีใครได้อธิบายในตรงนี้นะครับ วันที่ให้รับเงินก็คือผู้ใหญ่บ้านกำนันอาจจะประกาศเอาใครที่ อายุเกินนะตามเงื่อนไขที่กำหนดก็เอาบัตรประชาชนมานะครับ แล้วเดี๋ยวทางผู้นำหมู่บ้านก็จะดำเนินการดำเนินเรื่องให้ ก็ดีใจครับนะทนายก็มั่นใจว่าหลายๆท่านนะคุณยายคุณทวดทั้งหลายก็คงดีใจแล้วก็เอาให้ลูกให้หลานเอาบัตรประชาชนมาทำให้ไอ้คันจะรู้กฎหมายคันจะรู้ว่าต้องมีระเบียบอย่างไรนะ มันเป็นไปค่อนข้างจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับสำหรับ คุณยายหรือคุณทวดนั้นนะครับนั้นการรับมาโดยสุจริตใจเนี่ยนะครับ จึงเข้าเหตุแห่งเงื่อนไขนะครับ ที่ทนายได้เล่าไปแล้วก็คือ ในส่วนของลาภไม่ควรจะได้นะครับ ที่จะเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาดูว่าแล้วถ้าเกิดรับมาลักษณะของลาภที่ไม่ควรได้อย่างนี้เนี่ยนะครับ ตาม ตามมาตรา 412 นะถ้าทรัพย์สินซึ่งได้รับไว้เป็นลาภไม่ควรได้นั้นเป็นเงินจำนวนหนึ่งท่านว่าจะต้อง คืนจำนวนนั้นเว้นแต่เมื่อบุคคลได้รับไว้โดยสุจริตนะไว้โดยสุจริตจึงต้องคืนลาภไม่ควรได้เพียงส่วนที่มีอยู่นะครับในขณะเมื่อเรียกคืนนะเมื่อก็พูดง่ายๆว่าคุณยายใช้ไปเท่าไหร่ก็เหลือเท่าไหร่ก็เอามาคืนนะถ้าไม่เหลือก็คงไม่มีอะไรจะคืนให้ได้นะครับเพราะนี่เป็นลาภไม่ควรได้และท่าน รับมาโดยสุจริตนะครับตรงนี้ในมุมความคิดของทนายโอนะครับก็คิดว่าศาลท่านเองนะฮะท่านก็คงจะต้องวินิจฉัยองค์ประกอบรอบข้างนะครับหลายๆประการนะครับแต่ในมุมมองของทนายนะครับมุมมองในส่วนตัวนะครับก็มองว่าคุณยายหรือคุณทวดก็คงไม่รู้หรอกครับว่าตัวเองจะไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับก็เห็นเพื่อนเขารับกันข้างบ้านเขารับกันคนในหมู่บ้านเราก็รับกันนะอายุเกิน60หรือการช่วยเหลือของรัฐบาลเนี่ยแต่ละนโยบายมาก็เข้าใจว่า ตนเองมีสิทธิ์นะครับ ก็ใช้สิทธิ์โดยสุจริตเพราะถ้าใช้สิทธิ์โดยสุจริตแล้วเนี่ยนะครับ ทนายก็คิดว่าตามมาตรา 412 เนี่ยนะครับนะก็ให้คืนครับคืนเท่าที่เหลือแล้วกันนะครับก็ไม่ถือว่ามีความผิดอะไรนะครับ ก็เข้าใจครับว่าตอนนี้ทางผู้หลักผู้ใหญ่ทางบ้านเมืองก็คงหาวิธีการนะครับหาวิธีการช่วยเหลืออยู่นะครับเพียงแต่ว่ามันมีระเบียบนะของกรมของกองต่างๆนะครับที่ท่านจะเป็นเจ้าหน้าที่เองท่านก็จำเป็นจะต้องปฏิบัติตามระเบียบตามมาตรฐานแต่ว่าโดยรายปฏิบัติก็ต้องปฏิบัติกันไปแต่ว่าในส่วนของ ที่จะต้องหาวิธีการช่วยเหลือผมมั่นใจนะครับทนายมั่นใจว่าผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองเราก็คงไม่นิ่งดูดายนะครับในประเด็นนี้นะครับเท่าที่ทราบทางสภาทนายความเองก็เห็นว่านะครับได้มีการ พูดถึงนะปัญหานี้แล้วนะครับจะจัดให้ทนายความออกมาช่วยเหลือนะครับ ประชาชนนะครับในด้านนี้ด้วยช่วยเหลือคุณยายช่วยเหลือคุณตาช่วยเหลือคุณทวดต่างๆเหล่านี้นะครับเพื่อที่จะแก้ไขให้วิกฤตได้ผ่านไปเท่าที่ดูข่าวแล้วรู้สึกว่าก็น่าเห็นอกเห็นใจนะครับคุณยายหลายท่านบางท่านประกาศถึงขั้นยอมติดคุกนะโอ้โหคุณยายอายุตั้ง80 70 80 ปีแล้วนะครับจะไปติดคุกเนี่ยนะทนายว่ามันก็คงไม่ใช่เหตุนะครับเพราะว่าก็ไม่ได้มาจากเจตนานะครับในลักษณะของเจตนาที่จะทุจริตหรือชั่วร้ายอะไรนะครับก็ขอให้เรื่องราวเหล่านี้นะครับมันผ่านไปด้วยดีกันนะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่สอบถามปัญหาหรือแนวความคิดนะครับของทนายนะฮะว่าคิดยังไงเกี่ยวกับประเด็นนี้นะฮะทนายก็ขออนุญาตที่จะ มาแชร์นะครับไม่ใช่แนวความคิด ประมาณนี้แล้วกันนะครับว่าทนายคิดว่าน่าจะเข้าเป็นลักษณะของลาภไม่ควรได้นี่แหละนะครับ ก็เอามาฝากทุกท่านกันนะครับกับคลิปความรู้ทางกฎหมายดีๆนะครับกับ ทนายโอนะครับอยากรู้ปัญหาอยากจะ รู้ข้อ อยากจะ สอบถามปัญหาใดๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องความรู้ทางกฎหมายนะครับ ก็สามารถสอบถามทนายโอมาได้ผ่าน LINE นะ ID LINE ของทนายโอนะครับ หรือ LINE Official นะครับ Account ของทนายโอที่จะฝากลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ เป็นการตอบคำถามฟรีนะครับ เป็นการตอบคำถามฟรีผ่าน ID LINE นะครับ ผ่าน LINE นะครับ ผ่าน LINE แต่ถ้าหากต้องการที่จะ โทรศัพท์สอบถามนะครับ ปรึกษาเกี่ยวกับคดีนะครับตรงนั้นต้องทักไลน์มาก่อนนะครับ แล้วก็กำหนดเวลานัดหมายกันมานะครับ อาจจะมีค่าใช้จ่ายนะครับ ในการที่จะทักไลน์สอบถามมา หรือจะสมัครนะฮะสมาชิกใต้ คลิปวิดีโอนี้นะครับใน YouTube นี้นะครับก็จะมีปุ่มสมัครสมาชิกนะครับ ซึ่งก็สามารถที่จะสมัครเพื่อที่จะเข้าร่วมโครงการลูกบ้านทนายโอนะครับ มีทนายคอยให้คำปรึกษาเป็น ในเรื่องคดีแต่ละคดีไปนะครับนะก็ดูรายละเอียดครับนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมความรู้ทางกฎหมายกับทนายโอนะครับ รู้กฎหมายรู้ได้กับทนายโอ ขอบคุณและสวัสดีครับ